แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ และเธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้แต่จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ แต่ลืมไม่ได้แต่ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจ ครึ่งที่เป็นความจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ แต่อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เราได้เจอ ลืมไม่ได้แต่จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้แต่ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอ บอกแล้วนะครับร้องรอบแรก ผิดตลอด อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจคงจะเป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เขาไปซ่อนไปแสหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตามเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจถึงจะเป็นความจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนไปแสหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตามเต็มใจ ให้เธอ ขอบคุณมากครับ ชอบไหมครึ่งใจ นะจ๊ะพูดเลยว่าสังเกตหน้าลิศตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลงหน้าลิศจะผะอืดผะอมมากนะครับพอลิศก็เค้นเสียงออกมาจากตาตุ่มของลิศนะฮะ พูดเลยว่าต้องนับถือเขาจริงนะครับ คนอะไรร้องเพลงเก่งมากอ่ะ ภูมิใจตัวเพื่อนอ่ะนภัสอ่ะ จ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ๋าขอบคุณครับ จ้าสอบให้ได้นะจ๊ะขอให้ได้เต็มจ้า อุ้ยขอบคุณครับสวัสดีฮะ ครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ ครับ เมื่อกี้ร้องครึ่งใจไปแต่ได้อีกครึ่งพวงก็ดีครับ ฝากก่อนนะจ๊ะนะฮะ หมดเสียงแล้ว ขโมยเสียงเหลือเกินครึ่งใจเนี่ยนภัส นะเดี๋ยวรอบหน้ามาร้องอีกนะเดี๋ยวไปจำเนื้อท่อนอีกท่อนหนึ่งก่อนที่หายไปนะฮะจริงๆมันจำได้อยู่ก่อนมาพอมาร้องตื่นเต้นไงมันก็ลืมนะฮะ อะไรนะฮะ ให้อภัย รู้แล้วแหละว่าต้องให้อภัยนะครับ ถึงร้องได้แค่นี้ อ่ะนะครับเปลี่ยนจังหวะกันบ้างดีกว่าเนาะนะครับไปฟัง เพลงมีจังหวะขึ้นมากันบ้างดีกว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลของริทเหมือนกันนะครับทุกคนน่าจะร้องตามกันได้แล้วก็เต้นตามกันได้นะจ๊ะกับเพลงนี้ชอบก็จีบครับ